จากคลิป Indigo Children นะครับแล้วก็ที่บอกว่าไอ้รอยจุดดำๆที่เป็นตราประทับ Indigo Marks นะครับวันนี้เนี่ยเรามารู้จักกับ Indigo Children กันดีกว่าครับว่า Indigo Children เนี่ยคืออะไร แต่ก่อนอื่นเนี่ยต้องขอเฉลยกับทุกคนก่อนนะครับกับเทรนด์ TikTok ที่บอกว่าคนที่เกิดในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แล้วก็มีจุดดำๆนะครับบริเวณข้อพับแขนหรือว่าที่ท้องแขน และบอกว่าคุณเนี่ยอาจจะเป็น Indigo Children อันที่จริงแล้วเนี่ยมันไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์มา support หรือว่ามารองรับนะอันนี้เป็นเทรนด์สนุกๆที่เขาเล่นกันใน TikTok เฉยๆ แต่ถ้าเกิดพูดถึงคำว่า Indigo Children นั้นคำคำนี้เนี่ยถูกพูดถึงครั้งแรกในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ โดยนักจิตวิทยาแล้วก็นักพลังจิตที่มีชื่อว่า Nancy Ann Tappe ซึ่งเรื่องราวของ Indigo Children นั้นเป็นส่วนหนึ่งของแนวความคิดแบบ New Age หรือความเชื่อด้านการตื่นรู้จิตวิญญาณการเยียวยาทางเลือกพลังจักรวาลไม่เกี่ยวข้องกับทางศาสนาครับโดยที่ Indigo Children นั้นตามแนวความเชื่อของ New Age นั้นบอกว่าเด็กๆเหล่านี้นั้นคือจิตวิญญาณของมนุษย์ยุคใหม่ที่มายังโลกนี้เพื่อเปลี่ยนแปลงโลกของเราไปในทางที่ดีขึ้นเหมือนกับพวกเขาเนี่ยมีภารกิจอะไรบางอย่างครับตามข้อมูลเนี่ยบอกว่าโดยที่พวกเขาเริ่มมาถึงโลกเนี่ยถึงสามรุ่นด้วยกัน wave แรกนะครับมาในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ เด็กกลุ่มแรกนี้ถูกจัดประเภทว่าเป็นผู้บุกเบิกทำลายระบบเก่าๆและก็ท้าทายบรรทัดฐานแบบเดิมๆ wave ที่สองนั้นมาในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เด็กๆกลุ่มนี้เนี่ยจะมีความเป็นกลางครับได้รับการพัฒนาจนมีจุดมุ่งมั่นในการเยียวยาแล้วก็สร้างสันติภาพส่วน wave สามนะครับมาในปี เก้าสิบ จนกระทั่งถึงปัจจุบันเด็กๆเหล่านี้เนี่ยมาพร้อมกับจิตวิญญาณระดับสูงแล้วก็มีความสามารถในเรื่องของเทคโนโลยีส่วนลักษณะพิเศษของเด็ก Indigo นั้นถ้าอยากรู้เนี่ยไปติดตามดูได้ในคลิปเต็มที่อยู่หน้าช่องครับ